รู้หรือไม่ว่าครั้งหนึ่ง Hot Wheels ก็เคยทำรถโมเดล 350C Top Secret ออกมาด้วย นี่คือ Hot Wheels Nissan 350C หรือมีอีกชื่อเรียกหนึ่งว่า Fairlady Z เป็นรถ generation ที่ 5 ของตระกูลซีรีส์ Fairlady ที่ทำออกมาในช่วงปี 2003 ถึง 2007 ส่วนเวอร์ชันของ Hot Wheels นั้นก็เดบิวต์ครั้งแรกตอนช่วงปี 2006 ในซีรีส์ First Edition ที่ก็ออกแบบโดย Alex Portime นักออกแบบ Hot Wheels ลูกครึ่งชาวจีนอเมริกัน โดยก็ได้มีการออกแบบให้ 350C เสริมความเท่ด้วยชุดแต่งของ Top Secret Super G Force Wide Body ตั้งแต่ตัว First Edition 2006 จนถึงตัวปัจจุบัน แต่ว่าในช่วงปี 2007 นั้นในซีรีส์ของ All Star ก็ได้มีการใส่ลาย decal ของ Top Secret เข้าไปด้วย ความเจ๋งอย่างที่ 2 ก็คือ ในยุคเมื่อก่อนเนี่ย part wing หลังจะเป็น part พลาสติกที่แยกออกมา ให้ความรู้สึกที่ดูแล้วก็เท่ ก่อนที่ช่วงภายหลังในช่วงปี 2013 ตัว part wing จะรวมเข้ากับตัว body เพื่อให้ง่ายและประหยัดต้นทุนในการผลิต และก็ต่อมาในช่วงปี 2024 ก็ได้มีการปล่อย 350C อีกแบบหนึ่งที่ในคราวนี้ก็ได้มีการใช้ชุดแต่งของ Nismo Aero Package และนี่ก็คือ Hot Wheels Nissan 350C พร้อมชุดแต่งจากสำนัก Top Secret เมื่อสมัยก่อนใครเก็บทันคันนี้กันบ้างลองพิมพ์คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ